ลไม่ได้อยู่ที่เสื้อผ้า เสื้อผ้าเป็นเพียงแต่ส่วนประกอบเป็นเครื่องแบบ แต่ ตัวศีลยังอยู่ที่กายวาจาใจ ไม่คิดฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดประเวณีไม่พูดปดไม่กระทำสิ่งเหล่านี้ก็มีศีลขึ้นมาศีลอยู่ที่ใจอยู่ที่การกระทำทางกายทางวาจา ถ้าเราไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดประเวณี ไม่ดื่มสุรายาเมาไม่พูดปดโกหกหลอกลวง ถึงแม้เราจะใส่เสื้อผ้าขาดขาดก็ไม่เป็นไร เสื้อผ้าจะดูแล้วเป็นเหมือนผ้าขี้ริ้ว ก็ไม่เป็นปัญหาอะไร ก็ไม่ได้มาทำให้ศีลของเราหม่นหมองแต่อย่างใด แต่ในทางตรงกันข้ามถ้าไม่รักษาศีลแล้วไปใส่เสื้อผ้าที่สะอาดชุดขาวทำด้วยผ้าชนิดดีๆสั่งมาจากเมืองนอก มันก็ไม่ได้ทำให้มีศีลเกิดขึ้นมาได้ ศีลอยู่ที่การรักษากายวาจาใจของเรา ไม่ให้ไปทำบาป งั้นให้เราเข้าใจประเด็นนี้